โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Rune Slayer นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการตีบอสไอตัวเยติกันนะครับ ว่าตีโซโล่เนี่ยมันตียังไงนะครับ โดยการใช้ bug เนาะ เอออาชีพที่ผมใช้ก็คือนักธนูแล้วกันนะครับ หรือ sharpshooter นะ ขั้นตอนแรกแม่งง่ายนิดเดียวนะครับ ลากตัวลากมอนมานะครับ ลากมอนมาให้มันติดกับตรงเสาผมทำให้ดู แล้วเราอย่าหลุดหลุดหลุดระยะเยอะนะครับ เพราะว่ามอนมันจะหลุดนะมอนมันจะหลุดอย่างนี้นะ ผมทำให้ดูมาเสร็จปุ๊บ ให้มอนมันเดินมาก่อนนะครับ ตรงนี้เนาะ นี่มอนมันจะติดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันจะทำอะไรเราไม่ได้ เราก็ทำการสแปมไปเลยนะครับ คือมันมันจะบั๊กเหมือนบอสเจ้าตัวกอบบินนะครับ แค่นี้เราก็จะฟาร์มแบบ easy ละ ถ้าเสียงคีย์บอร์ดเข้าก็ขอโทษด้วยเด้อนะครับ เพิ่งฟื้นด้วยอัดคลิปแบบเพิ่งฟื้นด้วย เออเราก็ฟาร์มอย่างนี้ไปเลยนะครับ วนหาเซิร์ฟได้เลยนะ แต่ผมลืม mark ว่ามันจะได้แรงๆไอ้บอสเยติตัวนี้นะครับ ก็ของแรกๆของมันน่าจะเป็นพวกแบบ rune นั่นแหละนะ ที่เขาหาหากันใน Discord หรือพวกกลุ่ม trade นะครับ rune มารู้สึกจะบวกในส่วนของ Physical Damage นะ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะครับส่วนตัวก็หาอยู่เหมือนกันครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ยแบบแบบเรียบร้อยนะครับ ได้มาเป็นเยติครอเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีบอสเยติแบบโซโล่นะฮะที่จริงถ้าใช้ Berserker ดาบยาวๆก็น่าจะตีถึงนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่ามอนมันตีไม่โดนเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกได้นะครับผม เจอกันครับ